สวัสดีครับ ชาว Sax Society และ SaxRoom ที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาทดสอบ The Best Entry Model นะครับ รุ่นยอดนิยมที่ราคาไม่แพงแต่ดีมากจาก 2 สำนักด้วยกัน นี่คือ TJ Trevor James รุ่น Classic 2 รุ่นล่ารางวัลจากเกาะอังกฤษครับผม ประเทศอังกฤษนะครับ และตัวที่ 2 คือ Weissenberg A500 GL ซึ่งสวยมากและล้ำสมัยมาก เราจะลองกันแบบเพลงเดียวกันลมเดียวกันนะครับ non stop นะครับ real time ครับ ขอเชิญไปที่ TJ Classic 2 ก่อนครับ Trevor James Classic 2 ครับ เสียงสดใสมากครับ TJ Classic 2 Trevor James จากอังกฤษนะครับ ต่อไปพี่จะเปลี่ยนไปแบบ Real Time เลย ไปที่ Weissenberg All New A500 GL จากไต้หวันนะครับ ประสบการณ์กว่า 33 ปีของ Weissenberg เป็นประกันว่านี่คือหนึ่งรุ่นที่เป็น Entry Model ที่ดีที่สุดในโลกครับผม เพลงเดียวกันเนาะไป